อันนี้เป็นส่วนอกเลยค่ะ
เป็นส่วนอกนะครับผม
ใช่ค่ะชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ขายแค่กล่องละสี่สิบบาท
โอ้โห
เนี่ยค่ะสับให้จุกๆแบบนี้เลยใช่
กล่องละสี่สิบบาทนะ
หมักซอสพิเศษของเราก็คือที่สูตรของครูภาพเอง แล้วก็ใส่ในแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบทั่วๆไปนี่แหละค่ะ กระเทียมจะหอมต้องเจียวเอง นี่ อ่า ประมาณนี้เลย
อือหือ
ลาบไก่ทอดค่ะ
เป็นลาบไก่ทอดนะครับ
ใช่ค่ะ รสจะจัดจ้านนิดนึงนะคะ
นี่
นี่ เป็นลาบไก่ทอดเนี่ยค่ะ
ครับผม
โทษนะ ระวังนะคะ แม่ชิมได้นะคะ คืออะไรอ่ะ แซ่บมากนะคะ ใครที่ชอบแบบรสจัดต้องลาบทอดเลยนะคะ ให้เยอะๆเลย กินสองคนนะอิ่มแน่นอน
ลูกค้าครูเยอะมากนะฮะ
ใช่
เปิดตัวได้แรงมาก
<laughs> สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากเรียน add ไลน์มาที่นี่ค่ะ เนี่ย add มี at ด้านหน้า
สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดมีนบุรีนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับจะพาทุกคนนะครับมา แนะนำนะครับร้านนะครับผมที่ปีที่แล้วนะครับเป็นกระแสแรงมากๆนะฮะร้านไก่ยอครูภาพนะครับแต่ว่าปีนี้นะ ครูภาพนะครับ มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับจะเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในพร้อมๆกันนะครับผมตามผมมาครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไก่ยอครูภาพนะครับน้ำจิ้มแซ่บนะฮะร้านนี้เป็น ร้านต้นสาขานะครับผมสวัสดีครับ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูนะมาแนะนำ ร้านนี้นะเป็นร้านใหม่ของครูภาพนะครับผมนี่ชื่อร้านนะครับผม หมี่ไก่มะนาวนะใครที่สนใจธุรกิจนะครับผมหรือว่าเบอร์โทรตามนี้แล้วก็ add ไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ โอ้โหนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวต้อง ไปสวัสดีครูภาพก่อนนะครับ ครูภาพสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะครับ ปีที่แล้วเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ที่กระแส
ค่ะ กระแสตอบรับดีมาก
ตอบรับดีมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ปีนี้เปิดเมนูใหม่
เมนูใหม่
เป็นอะไรครับครู
เป็นหมี่ไก่มะนาว
หมี่ไก่มะนาวนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นหมี่ที่คลุกกับซอสที่บอกเลยว่าอร่อยนะคะ แล้วก็เราก็ทำด้วยหน้าของไก่ทอด
ครับ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบของทอด
ครับผม
มีบางคนก็จะเป็นไก่นึ่ง ซึ่งเป็นไก่นึ่งสมุนไพร
มีไก่ทอดแล้วก็ไก่นึ่งนะครับ
ใช่ แล้วก็เพิ่มมาหน้าลาดหน้าลาบทอด
อ๋อ
หน้าลาบไก่
ครับผม
หน้าลาบไก่ทอดนะคะ
นี่ครับ
อีกหน้าหนึ่ง ซึ่งก็
ถ้าเป็นเส้นหมี่จะมีกี่เส้นครับ
มีสองเส้นค่ะ ครูใช้เส้นหมี่ขาวกับเส้นมาม่าค่ะ
เส้นหมี่ขาวนะครับแล้วก็เส้นมาม่านะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านะครับผม
ก็ถ้าเป็นเด็กๆหรือนักเรียนก็จะส่วนนี้เลย แต่ถ้าที่นั่นก็หมี่ไก่นึ่งมะนาว ก็เป็นหมี่ไก่นึ่งสมุนไพร
ครับผม
นะคะ ที่เป็นสูตรนึ่งสมุนไพรแบบนุ่มมากนะคะ เอาไปกินกับหมี่แล้วก็ แถมให้น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเดียวกับไก่ยอ น้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนั้นเป็นตัวเดียวกับน้ำจิ้มไก่ยอ
ครับผม
นะคะ
นี่นะฮะจะมีแบบ ทอดแล้วก็แบบนึ่งนะฮะ
ทอด ใช่ค่ะ มีแบบทอดแบบนี้
จะเป็นส่วนไหนครับ
อันนี้เป็นส่วนอกเลยค่ะ
เป็นส่วนอกนะครับผม
ใช่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ขายแค่กล่องละสี่สิบบาท
โอ้โห
เนี่ยค่ะสับให้สุกๆแบบนี้เลย
กล่องละสี่สิบบาทนะ
ใช่ใช่นี่ค่ะ อ่า เป็นส่วนอกนะคะ ที่เราเอามาทอด แล้วก็ สับโรยกระเทียม แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด บางคนไม่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆมันอร่อยโดยตัวของของตัวไก่อยู่แล้วนะคะ โดยตัวไก่อยู่แล้ว คราวนี้ก็เอามากินกับ เนี่ยค่ะหมี่วันนี้เพิ่มลาบทอดมาได้สองวันเมื่อวานกระแสตอบรับดีมากสำหรับลาบทอด
โอ้โหครับผมต้อง
อ่าเป็นลาบไก่ทอดทั้งหมดเลย
ขออนุญาตถามนะ
ใช่
ครูภาพขายมากี่อาทิตย์แล้วครับเมนูนี้
คือจริงๆอันนี้เมนูนี้สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
อ่าแต่ก่อนหน้านั้นเคยขายที่ขายที่ตามงานอีเวนต์ต่างๆ ก็ได้รับการตอบรับดีมากๆแต่ยังไม่เคยได้มีโอกาสลงตลาดมีนบุรี
ครับผม อ่าลงตลาดนี่คือโอ้โห
ใช่
วันแรกนี้ได้ข่าวว่า
หมดเลย
หมดเลยนะครับ
ค่ะภายในหนึ่งชั่วโมง
ครับผมภายในหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน
ค่ะ ค่ะ ก็ได้รับการตอบรับดีค่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเราขายไม่แพง
ขายไม่แพงนะครับในราคาสี่สิบบาท
ค่ะ ขายไม่แพง ใช่สี่สิบบาท
ทุกอย่างเลยไหมครับสี่สิบบาท
เอ่อมีไก่มีไก่นึ่งที่จะสี่สิบห้าค่ะ เพราะว่าจะเป็นส่วนส่วนอกนะคะ
อ๋อ
เออขอโทษนะอันนี้เป็นส่วนสะโพก
ไก่นึ่ง สะโพกนะครับ
อันนี้อก
อันนี้อก
อ่า แล้วก็มีเป็นลาบไก่ทอด
แล้วก็จะมีลาบไก่ทอดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวหมี่เองเนี่ยอร่อยอยู่แล้ว ตัวหมี่เองเนี่ยจะคลุกกับซอสที่เป็นซอสสูตรพิเศษของครู แล้วก็ไม่มีใส่น้ำส้มสายชูใดๆนะคะ ซอสนี้เคี่ยวประมาณสามชั่วโมง แล้วก็กว่าจะได้สูตรที่ลงตัวออกมา แล้วก็มาคลุกกับหมี่ กินแค่หมี่ก็อร่อยแล้วนะคะ กินแค่หมี่ก็อร่อยแล้ว
มาบวกกับไก่ทอดไก่นึ่งโอ้โหอร่อยเข้าไป
แล้วก็ อ่า มากินกับไก่ทอดไก่นึ่ง ซึ่งไก่นึ่งเนี่ย
คูณสอง
ใช่ เป็นไก่นึ่งสมุนไพรที่เป็นสูตรทางบ้านเราบ้านนอก ต้องบอกว่าบ้านนอก นึ่งไก่แบบเอ่อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆอะค่ะ แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ซึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นตัวเดียวกับ ไก่ยอเลยนะคะ เพราะนั้นใครเคยกินไก่ยอแล้วรสชาติอร่อยยังไง ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับผม
นะ จะหมักซอสพิเศษของเราก็คือที่สูตรของครูภาพเอง แล้วก็ใส่ในแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ก็เอาลงไปคลุกแล้วก็ทอด ลักษณะนี้เลยนะคะ
ใช้เวลาทอดนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ ตัวนี้เพราะว่าอกอ่ะเอ่อเราไม่ได้เราไม่ได้หั่นหนามากนะคะ เราก็จะมีการบั้งเนี่ยค่ะ บั้งให้มันเป็น เพื่อที่จะทอดง่าย นี่ค่ะเพื่อจะให้สุกง่ายเราทอดแบบไม่ได้สุกมากไม่ได้สุกจนแข็งกรอบเพราะว่ามันจะได้ความฉ่ำของของเนื้ออกไก่
ครับผม
นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเมนูแปลกของคนที่นี่ที่ยังไม่เคยเห็นซึ่งจริงครูภาพใช้สองตัวมาผสมกันก็คือว่าไก่นึ่งสมุนไพรเป็นตัวที่เคยขายดีในร้านแต่ก่อนครูภาพเปิดร้านอาหารก็คือร้านครูภาพตำยำนัว
โอ้โห ครับผม
แล้วก็เลิกร้านไปตอนที่เจอโควิดแล้วก็มันเป็นเมนูที่เราเอาเราขายข้าวไก่นึ่งสมุนไพรกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งก็ได้รับความนิยมของลูกค้ามาก
อืม
แล้วก็ส่วนหมี่เนี่ยเอาไปทำไปขายที่แถวศูนย์ราชการแถวงานอีเวนต์ต่างๆก็จะใส่หน้าต่างๆมีอยู่ห้าหน้าตอนนั้นก็จะเป็นหน้าลูกชิ้นหน้าไก่ฉีกหน้าไข่หน้าสี่ห้าหน้าหน้าหมูเด้งได้รับการตอบรับดีมากๆต่อแถวยาวมากนะคะแล้วก็พอหลังจากศูนย์ราชการเราก็ไม่ได้ไปเราก็มาขายไก่ยอ
ครับผม มาขายไก่ยอ
มาขายไก่ยอไก่ยอติดลมบนแล้วก็เลย
ติดลมบนเนาะปีที่แล้วนะครับ
ใช่ปีที่แล้วเป็นกระแสมากปัจจุบันก็ยังก็ยังมียอดขายที่ที่ดีอยู่
ที่ดีอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเปิดเมนูนี้นะฮะ
มาเปิดเมนูนี้
ซึ่งยังไม่มีใครทำใช่ไหมครับแบบนี้
ยังยังยังแต่ว่า
โอ้โห
มีคนสอบถามเข้ามาแล้วว่าครูภาพขายแฟรนไชส์ไหมครูภาพบอกไม่ขายอันนี้สอนฟรีเข้าไปเรียนในกลุ่ม
สอนฟรีนะ
สอนฟรีเข้าไปเรียนในกลุ่มในกลุ่มปิด
ในกลุ่มปิดนะ
เราก็จะมีน้ำหมี่แนะนำไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปแบบเอามา
ครับผมติดต่อยังไงครับ
เดี๋ยวเอ่อทักเข้ามาในเพจก็ได้ค่ะหรือทัก
เดี๋ยวท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวให้ครูภาพนะ
ใช่ท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวให้ลงให้แล้วก็
บอกในคลิปนะครับว่าติดต่อมายังไงเนาะใครที่
ใช่
สนใจนะครับ
ตอนนี้มีคนเข้าไปเรียนประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยคนแล้วค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
อ่ามีคนสนใจมากแล้วก็เอาเอ่อเข้าไปเรียนในกลุ่มปิดที่ครูภาพเปิดเนี่ยประมาณสี่ร้อยคนสามร้อยสี่ร้อยละประมาณนี้ค่ะเปิดประมาณสองสามวันเองค่ะ
ครับผม ถ้าเป็นตัวไก่นึ่งนี่คือเราจะทำมาจากที่บ้านใช่ไหมครับ
ซึ่งคน ใช่ค่ะนึ่งมาจากที่บ้านแล้วก็เอามาอุ่นร้อนที่นี่เพราะว่ามันจะใช้เวลาของมันพอดีเป๊ะเลยเช่นสี่สิบนาทีอุ่นเอ่อแล้วก็มาอุ่นเบาๆนะคะเพราะว่าให้ลูกค้ากินเอ่อได้ได้กินแบบร้อนๆนะคะ
อ่า ที่นี่ ครับ อืมถ้าเป็นตัวทอดเราจะเอามาทอดที่ตลาดเลยเนาะ
ใช่เราจะมาทอดที่ตลาดค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอกไก่นะคะเป็นอกไก่ชุบแป้งทอด
นะฮะ ครับผมอันนี้คือคุณครูหมักมาแล้วนะครับนะครับทุกคน
แล้วก็ ใช่แล้วก็ จะมาโรยด้วยกระเทียมซึ่งกระเทียมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเจียวเองทั้งหมดนะคะ
นะครับ
กระเทียมจะหอมต้องเจียวเองนี่อ่าประมาณนี้เลย
อือหือ
ต้องเจียวค่ะแล้วก็
เจียวมาใหม่ๆเลยเนาะ
เจียวมาใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
ครับผมไอ้ตัวนี้เป็นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นหมี่เอ่อเอ่อเป็นลาบไก่ทอดเป็นอีกหน้าหนึ่งที่จะบอกเอ๊ะมันกินได้ด้วยเหรอทุกอย่างกูว่ามันกินเข้ากันได้หมดแหละมันขึ้นอยู่กับเราจะเอาไปกินไหมเนาะครูภาพทำตัวนี้เป็นลาบไก่ผสมเครื่องลาบเสร็จเรียบร้อยก็เอามาทอดเป็นลักษณะนี้แล้วก็โปะในหน้าหมี่ให้ลูกค้าเมื่อวานก็ขายดีมากค่ะ
อืมครับผมตัวนี้ก็เอามาโปะกับหมี่
ใช่
นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับคือเป็นไอเดียเจ๋งมากๆไอเดียใหม่นะครับยังไม่มีใครทำนะครับ
ใช่บางคน อ่าเป็นไอเดียใหม่เป็นไอเดียใหม่ จริงๆ ไม่มีใครทำหมี่คลุกเราก็จะเจอแค่ลูกชิ้นเอ่อหรือไม่ก็จะเป็นแบบไก่ฉีกอะไรทั่วๆไปที่เราเห็นจริงๆอ่ะมันสามารถกินได้มันก็เหมือนข้าวอ่ะ
ครับผม
นะคะซึ่งบอกว่าตัวหมี่เองก็อร่อยแล้วนะคะ
ครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะปริมาณนะครับ
อ่ะอ่ะดูปริมาณสี่สิบบาท
กล่องละสี่สิบบาทนี่ฮะ
อ่า
มีนะครับตัวนี้มีเราก็เอามาผัดที่ตลาดเลยใช่ไหมครับตัวนี้
เอ่อเราคลุกมาจากที่บ้านบางส่วนค่ะแล้วถ้าไม่พอเราก็จะลวกต่อที่นี่เพราะว่ามาปุ๊บลูกค้าจะได้กินเลย
อ๋อครับผม
รับรองไม่อืดค่ะ กลับไปบ้านก็ยังไม่อืดนะคะ
ครับ
เดี๋ยว
แล้วถ้าเป็นน้ำหมักน้ำซอสน้ำ คลุกหมี่นี่คือเรามีขายไหมครับ
มีค่ะ มีมีราคาไม่แพงด้วยรับรองถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะคะเพราะว่าเราคือกลับไปคือจริงๆน้ำคลุกหมี่ของครูภาพมันเป็นสิบสิบอย่างเลยแล้วบางตัวเนี่ยหาซื้อไม่ได้
มีนะ ราคาไม่แพง โอ้โหครับ ครับ แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือติดต่อมาในเพจ
ใช่ติดต่อมาทักในเพจ
ครูภาพแล้วก็ ทักมากลุ่มปิดแล้วก็ไลน์ด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวครูภาพอนุมัติให้เข้ากลุ่ม แล้วก็จะมีแบบขั้นตอนการลวกหมี่การคลุกหมี่ยังไงการนึ่งไก่บอกสูตรหมดเลย ไก่นึ่งสมุนไพรบอกสูตรหมดเลยว่า
ครับผม
เอ่อนึ่งกี่นาทีใส่อะไรบ้าง ส่วนไก่นึ่งสมุนไพรบอกหมดเลยค่ะ
ครับ
อ่า เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะ
ลอง มาชิมดูที่ตลาดมีนบุรี
ใช่ค่ะ
ได้นะครับทุกคน
ค่ะ
อ่า นี่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
ไม่นานนะคะสุกแล้วเนี่ยค่ะ
อันนี้สุกแล้วนะ
ใช่ เราก็เอาพริกแค่สีมันนิดนึงประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหนี่อยากบอกว่าเป็น เมนูใหม่นะฮะทุกคน
อ่า ไอเดียใหม่
ครับ
คือจริงๆทำทำขายได้ทุกตอนนี้และอีกอย่างหนึ่งคือการลงทุนหมี่ลงไม่เยอะ
ครับ
ลงทุนไม่เยอะนะคะ
ใครที่เคยดูกระแสของ
กำไรดีด้วย อ่า ค่ะ
ไก่ยอครูภาพนะครับบอกเลยนะครับว่ามีเมนูใหม่นะใครที่คิดเร็วทำเร็วนะบอกเลยนะครับว่าขายตามตลาดนัดนี่คือรวยแน่นอน
อ่า ใช่ค่ะเข้ามาทำแบบดัดแปลงได้
นะฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าหมี่เหมือนครูไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าไก่ทอดเหมือนครูภาพเนาะ
อืม
บางคนอาจจะไปทำหน้าอย่างอื่นที่มันแบบมันไม่มีในท้องตลาดอ่ะ มันไม่มีในท้องตลาดอ่ะ มันจะได้ทำให้เราแบบขายได้
ครับผม
อะไรที่เหมือนกันซ้ำๆมันก็มันก็จะคู่แข่งจะเยอะ
ครับ
อ่า เอาหน้าไหนลูก
นี่ครับ โอ้โหนะครับ
เลือกได้เลยลูก ใส่ผักไหมคะลูกใส่ผักแบบนี้ไหม
นี่เปิดตัวได้แค่สองอาทิตย์นะครับทุกคนลูกค้ายังเยอะขนาดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณตั้งแต่วันแรกนะคะ วันแรกก็แบบดีมากๆดีมาก
ห้ามอย่างนี้ครับ
ๆอันนี้กระดาษทิชชู่ได้ลูกนี่ได้เลย เลือกได้เลยนะคะ มีไก่ทอด มีไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ อันนี้สี่สิบบาทเลยค่ะ อันนี้สี่สิบห้าบาทนะคะ มีละหน้าลาบทอดด้วย ใช่ค่ะ ชิมได้นะคะแม่
อือหือ
แม่หยิบชิมได้เลย นั่นแหละค่ะ
นี่เท่าไหร่นะครับ
อาจจะรสจัดนิดนึงนะคะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ให้หนึ่งชิ้นเลยนะครับทุกคนโอ้โหไม่ได้แบ่งนะ
ใช่ค่ะให้หนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ลาบทอดลูก ชิมได้ นี่ไง หนูลองหยิบชิมได้เลย
นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไก่นึ่งนะครับ
จ๋า เส้นนี้กับลาบ
ตัวนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ถ้าชุดนี้จะเป็นสี่ห้า
ชุดนี้สี่สิบห้าบาทนะครับ
ใช่ก็คือกินกับหมี่นะ แต่ถ้าไม่กินหมี่ก็สี่สิบบาท
ครับผมถ้า ถ้าเอาไปกินกับหมี่นะสี่สิบห้าบาทถ้าไม่กินกับหมี่ก็สี่สิบบาทนะครับทุกคนตัวนี้นะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ
แหมตัวนี้ ลาบไก่ทอดค่ะ
เป็นลาบไก่ทอดนะครับ
ใช่ค่ะ รสจะจัดจ้านนิดนึงนะคะ
นี่
อ่าก็จะประมาณนี้ ตัวนี้จะค่อนข้างสุกเร็วนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ
อ๋อตัวนี้จะสุกเร็วเนาะ
จะสุกเร็วค่ะ
ครับ
ก็จะปั้นได้แป๊บแป๊บแป๊บก็จะรีบขึ้น เพราะว่าไม่งั้นจะจะแต่ข้างในสุกแน่นอนนะคะ จะประมาณนี้อ่า
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จเดี๋ยวอีกนิดนึงขอ
อีกนิดนึง
อ่านี่ค่ะ ตัวนี้แซ่บมาก เดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมนะคะ เดี๋ยวต้องชิม
อืมได้เลยครับ
เดี๋ยวให้ชิม แล้วก็จะได้บอกบอกผู้ชมได้ว่ามันอร่อยจริงไหมตรงไหนต้องปรับปรุง
ครั้งที่แล้วอยากบอกว่าผมมาผมไม่เจอครูภาพนะก็มาถ่ายร้านไก่ยอนะครับแต่ครั้งนี้คือมาแบบ
ไม่เจอ
เปิดตัวเลยนะครับมาวันแรกๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ได้ข่าวตามมาจากเพจ
อ๋อค่ะขอบคุณมากๆเลยนี่ประมาณนี้นะคะ
ครูภาพ ผมมาเลยนะฮะนี่
นี่ เป็นลาบไก่ทอดเนี่ยค่ะ
ครับผม
โทษนะ ระวังนะคะ แม่ชิมได้นะคะ ลาบไก่ค่ะแม่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลาบ เห็นเนาะเนี่ย ใช้ค่อนข้างใช้ส่วนผสมค่อนข้างที่จะแบบจัดจ้าน คนที่ชอบรสแซ่บเนาะ เพราะว่าคนไทยชอบกินรสแซ่บแล้วก็กินกับหมี่หมี่ซึ่งไม่ไม่ได้เผ็ดนะคะ
ครับผม
เด็กกินได้ เด็กกินได้ คนแก่กิน
ตัวนี้ก็สอนใช่ไหมครับตัวนี้
อ่า สอนค่ะ สอนในกลุ่มหมดเลยใช่ค่ะ
สอนหมดเลยนะ
ก็จะอัดคลิปแล้วก็ลงในกลุ่มทั้งหมดเลยว่าใส่เอ่อมีส่วนผสมอะไรบ้างทำยังไงต้องกี่นาทีถึงจะได้ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดจากใช้จากประสบการณ์เราสอนเขาเลย
อ่าครับผมประสบการณ์ล้วน
นะคะ มี ใช่ มีคนบอกติดต่อเข้ามาซื้อเป็นแฟรนไชส์บอกไม่ต้องไม่ต้องซื้อลูกเอาไปทำเอาไปทำเอาไปเอาไปเขาเรียกว่าไปแตกไอเดียเอง
ๆอ่านะครับผม ครับ
เอาไปแตกไอเดียเอง
คือ รอบนี้บอกเลยนะครับว่า ไม่ได้ขายสูตรไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะสอนฟรีนะครับ
ใช่ อ่า สอนฟรีเข้าไปเรียนในกลุ่ม
โอ้โหใจดีมากๆนะฮะ
อ่า เราเราได้มาแล้วไง เราได้มาแล้ว
ครับ
วันนี้ก็ให้คนอื่นเอาไปทำมาหากินแล้วก็ไปแตกไปแตกยอดความรู้เนาะ
ครับผม
ว่ามันมีหลายอย่างที่มันทำได้ใครที่ท้อเพราะมีหลายคนที่โทรหาครูภาพเราบอกโอ้ลำบากมากเลย
นี่นะครับ
ครูภาพก็เลยบอกว่านี่ไง
ก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับตัวนี้
อ่าไม่นานไม่นานแป๊บเดียว
คนที่กำลังท้อถอยในชีวิตกำลังลำบากก็
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ติดต่อมานะครับอยากมีอาชีพอยากมีไอเดียการค้าขายแบบนี้นะฮะ
ใช่ ไปทำค่ะไปทำมันมันใส่ได้หลายหน้าอย่าไปยึดแค่ว่าเอ้ยเขาไอ้นี่มันต้องกินไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวมันต้องกินกับไอ้นี่อย่างเดียวไม่ใช่ มันทำได้หลากหลายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
ครับโอ้โหให้ดูนะฮะลูกค้านะครับ
หน้าลาบทอดแซ่บมากนะคะใครที่ชอบแบบรสจัดต้องลาบทอดเลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะ อยากได้เส้นมากเส้นน้อยบอกเด็กได้เลยค่ะ ให้เยอะๆเลย กินสองคนนะอิ่มแน่นอน
สองคนกินได้นะกล่องหนึ่งนะครับ
อ่าเพราะว่าหมี่มันไม่ได้ เอาตรงๆหมี่ไม่ได้แพง
ครับ
ค่ะแม่ อ่ะเอ๊ะบุ้งบุ้งใส่ให้พี่เขาหน่อย พี่เขาเอาไก่ทอด
อ่าจะมีแบบไก่นึ่งไก่ทอดแล้วก็จะมีไก่ทอดไก่ลาบทอดนะฮะ
นึ่งอ่าลาบทอด
ด้วยนะครับ
ลาบ
อ่านี่ครับสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทนะครับทุกคนนะ
พี่พี่พี่
เมนูใหม่มาแรงนะครับ ไม่ขายสูตรไม่ขายแฟรนไชส์นะแต่ว่าสอนฟรีโอ้โห
ใช่
ขายดียังใจดีด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็มีคนเข้าไปเรียนในกลุ่มแล้วประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยคนแล้วค่ะ
โอ้โหตอนนี้นะครับทุกคน
เปิดได้สามวันค่ะ
เปิดได้สามวันคนไป เรียนสูตรนะในกลุ่มสามร้อยกว่าคนนะครับ
ใช่ตอนนี้เขาไปเรียนกันสามร้อยกว่าคนแล้วค่ะ
อืม
บางคนก็ลงมือทำแล้ว บอกเอาเลยไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าเหมือนครูภาพนะ
ครับผม
อาจจะเป็นหน้าเส้นปลา อาจจะเป็นหน้า อะไรก็ได้ ไส้กรอกทอดอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลากหลาย เราไม่ต้องไปเหมือนในตลาดอะค่ะ เราก็จะได้ไม่มีคู่แข่งเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเราเหมือนตลาดปุ๊บอะ มันก็จะมีคู่แข่ง
ครับอันนี้คือคุณครูคิด
คิดเอง
create ใช่ไหมครับว่าเราหาอะไรก็ได้ที่ไม่มีคู่แข่ง
คิดเองใช่ ใช่
นะครับเราจะได้ขายเนาะ
ใช่ ใช่ อะไรที่มันเหมือนกัน ถ้าเราทำหมี่คลุกเหมือนกัน หน้าเหมือนกัน มีหน้าลูกชิ้นหน้า เหมือนเหมือนกัน มันก็จะ เราก็จะมีคู่แข่ง
ครับ
ที่เหลือเราก็อะไรที่มันอร่อยอะ โปะลงไป มันก็เหมือนกินกับข้าว
ทีนี้เขาเขาเรียกว่าคิดก่อนรวยก่อน
ใช่ใช่รีบเข้าไปทำ
นะครับในยุคสมัยนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีคนติดต่อขอซื้อมาแล้วประมาณสิบกว่าคน เราบอกว่าไม่ขาย เข้าไปเรียน เข้าไปเรียนฟรี
ครับผม
ครูภาพให้ ค่ะ สอนทุกขั้นตอนเลยในคลิป <laughs> ใครไม่รอตรงนี้ได้เลยนะคะ เหมือนกัน เพราะว่าครูภาพเพิ่งใส่กล่องเองค่ะ เพื่อจะให้ลูกค้ารอน้อยที่สุด อ่า สี่สิบบาทค่ะ อยากให้ทุกคนไปทำ หลายคนที่ตกงาน ช่วงนี้คนตกงานเยอะมากนะคะ แล้วก็ ทุกคนก็ลำบากอะค่ะ ไม่มีอาชีพ แล้วทุกคนก็คิดว่าการขายของมันง่าย มันก็ มันก็ไม่ ไม่ยาก แต่ว่า
ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับ
แต่ก็ไม่ยาก แต่ว่าต้องแบบ
อยู่ที่ทำเลด้วยไหมครับ
อยู่ที่ทำ โอ้ ทำเลสำคัญอันดับหนึ่งเลย
ครับ
นะคะ แล้วก็เมนูที่ทำ ถ้าทำให้มันอร่อย แล้วก็ไม่ราคาอย่าแพงมาก
ครับ
ให้คนอื่นเขาจับต้องได้อะอยู่ได้
ราคาไม่แพงมากแล้วก็ ไอเดียแปลกใหม่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ รสชาติด้วยนะครับ
สังเกตอาหารมันก็จะวนๆ มันเพียงแต่ว่าใครมีไอเดีย
ครับ
ใครไอเดียเอาไปทำอะไร
ก็ซึ่งตัวนี้ก็จะวนๆอยู่ในหัวครูภาพนี่แหละนะฮะแต่ว่าเอาเราจะเอามาปรับยังไงให้เข้ากับยุค
ใช่ ใช่ ค่ะ ให้ดูหน้าตามันเปลี่ยนไป อ่า
เข้ากับให้เข้ากับทันสมัย
ถูกต้อง
แล้วก็หน้าตาน่ากินนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าลูกค้าต่อแถว
โอ้โห ลูกค้าครูเยอะมากนะฮะเปิดตัวได้แรงมาก
ใช่
ถล่มทลายไหมครับแบบนี้
<chuckles> อีกยอดดีขึ้นเรื่อยๆวันแรกขายหมดเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เตรียมมาเยอะแต่วันที่สองสามก็เตรียมเตรียมมาเยอะแต่ว่าก็หมดทุกวันหมดทุกวันอาจจะหมดช้าหมดเร็วขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่เดินด้วยนะคะแต่ว่าก็ขายได้ต้องบอกว่ากำไรดี
ยอดดีขึ้นเรื่อยๆนะ ครับ ครับสุดยอด
ค่ะกำไรดีใช่ค่ะ
นะครับ เนี่ยฮะ
เอาไปทำอยากให้ทุกคนทำใช่
คุณครูก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ ไก่ยอนะครับร้านข้างๆนะครับก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตรงนี้นะฮะเมนูใหม่มาแรงนะครับมากๆลูกค้าเพียบนะครับ น้องๆทำไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ อืมครับ
ชิมได้นะคะชิมดูได้ค่ะ
นี่ครับลูกค้าชิมดูก่อนได้นะครับ
ชิมดูก่อนค่ะ อันนี้นะคะ
ลาบไก่ ลาบไก่ทอดนะครับ
ชิมดูก่อนค่ะลูก
พี่เอาลาบนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ
น้องบอกว่ายังไม่เคยกินนะแต่ว่าเดินผ่านมาหน้าตาน่ากินมาก ก็เลยลองสั่ง ถ้าสั่งวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกแน่นอน <laughs> นี่ครับ อันนี้ราคาสี่สิบบาทไหมครับตัวนี้
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ลูกค้าบอกใส่นิดเดียวนะถ้าไม่บอกนี่คือล้นกล่องเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไก่ทอดค่ะ พี่เอาอันนี้กองอันนี้กองเลยนะ
<laughs> มีไก่มะนาวนะครับผมนี่ถ้าเป็นน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มตัวเดียวกันกับไก่ยอไหมครับ
ไก่ยอทอด ใช่ค่ะ
อ่าเป็นน้ำจิ้มตัวเดียวกันนะ
แต่ลาบนี่ไม่ต้องกินน้ำจิ้มนะคะเพราะว่าจัดจ้าน
ถ้าเป็นตัวนี้นะครับทุกคนแซ่บอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะฮะ
นะคะ อ่าอร่อยอยู่แล้วใช่ค่ะไม่ต้องมีน้ำจิ้มใช่ค่ะจะกินกับหมี่หรือกินกับข้าวได้หมดเลยตัวหมี่เองอร่อยอยู่แล้วค่ะ
ก็อร่อยนะครับ อืม อืม
ตัวหมี่เนี่ยไม่อืดนะคะเพราะว่าเอ่อมีวิธีการคลุกกันอะไรต่างๆ หลายคนก็สอบถามมาโอ๊ยกลัวขายไม่ได้ทุกอย่างอะค่ะเราเราเริ่มต้นจากการความกลัวก่อนเนาะ ลุยเลยค่ะ
ครับอย่าไปกลัวครับทุกคนนะ
อย่าไปกลัวลุยเลยค่ะ
ใครที่
ไม่ได้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหยิบได้เลยค่ะแม่หยิบได้เลยเหมือนกันค่ะเมื่อกี้
ยังกลัวอยู่ ลอง เปลี่ยนความคิดดูนะครับ
ได้รับการตอบรับดีมากๆค่ะลูกค้าเมตตาครูภาพเสมอ
ครับผมโอ้โหคุณครูครับกระแสคือดีมากๆเลยนะที่ผมมาวันนี้นะฮะ
ดีดีค่ะดีมากๆนี่สองอาทิตย์แล้ว
คือผมไม่ได้มา ไม่ได้มาวัน หยุดนะฮะทุกคนผมมาวันนี้เป็นวันพุธ
วันธรรมดาใช่
วันธรรมดานะแต่ว่าลูกค้าเยอะมาก
ใช่ค่ะ เยอะค่ะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วครับ
เสาร์อาทิตย์ก็เยอะค่ะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น ใช่ค่ะก็จะเป็นกลุ่มของแม่บ้านกลุ่มอะไรนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนด้วยนะคะ
อืม ครับนี่ผมให้ดูนะทุกคน
ขายนักเรียนก็ได้เพราะว่านักเรียนก็ชอบกิน
โอ้โหเยอะจริงๆครับ
และอย่างหนึ่งมามันไม่แพงเด็กๆเขากินอิ่มอ่ะ เป็นเมนูที่เด็กๆเขากินอิ่ม
ครับผมนี่ตัวนี้คือเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะ
ใช่ถ้าใครชอบรสจัดก็ต้องลาบทอดเลย
ครับผม อืม
ตัวนี้จะแบบแซ่บอยู่ในตัวครูภาพจะค่อนข้างทำรสจัดนะคะแล้วก็รับรองว่าไม่มีกลิ่นคาวอะไรทั้งสิ้นนะคะใส่สมุนไพรหลายตัวเลย นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ จะอัดคลิปลงวิธีการทำลงไปให้เด็กๆดูใครที่สนใจหรือแม่ค้าคนไหนที่อยากจะไปทำได้หมดเลยเนี่ยไปทำกินกับข้าวเหนียวไปขายกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ได้หมดเลย
โอ้โหตัวนี้นะครับต้อง ทอดสองอย่างพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้
ฮ่า ลูกค้าน่ารักมากที่ตลาดมีนลูกค้าน่ารักมากนะคะแล้วก็ให้
มีไหมครับมีลูกค้าที่ตามมาจากไก่ยอแล้วก็มากินหมี่
นี่ค่ะตามมาจากเพจก็มีตามมาจากช่องต่างๆที่ถ่ายไปแล้วก็มีบอกเอ๊ะมันมีเมนูอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วมันกินกับอะไรไม่เคยเห็น
อ่า
มันก็อาหารไทยเรานี่แหละค่ะแล้วเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหน้าตามันให้น่ากินขึ้นมาหน่อยแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะทอดก็ให้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย สี่สิบบาทโปะลงไปในหมี่อิ่มแน่นอนนะคะอิ่มเหมือนข้าวเลยนี่ค่ะ เนี่ยแต่ละชิ้นนะคะไม่ได้ให้เล็กๆกำไรนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ เอาจำนวนนะคะเอาจำนวน
เน้นปริมาณ
เน้นปริมาณเน้นรสชาติค่ะ
ครับผม เน้นปริมาณเน้นรสชาตินะครับ ไม่ได้เน้นขายแพงนะ
ใช่ใช่สี่สิบบาทกล่องละสี่สิบบาท
ครับผม
อิ่มแน่นอนนะคะลูกลูกค้าบางคนมาซื้อซ้ำสามวันสี่วันก็มี
ครับ
บอกว่าอร่อยมากนะคะก็ต้องเสียงชื่นชมถึงเสียงติของลูกค้าหรือเสียงคำแนะนำต่างๆมันคือแบบมันคือมีคุณค่ามากเพราะว่าครูภาพไปปรับปรุงบางคนบอกเค็มไปเปรี้ยวไป อะไรต่างๆบอกเรามานะคะเราจะได้ทำให้
ก็คือเราปรับปรุง
ต้องปรับค่ะเป็นแม่ค้าเราต้องปรับต้องปรับตามลูกค้าเนาะ
ครับ
จะบอกว่าของเราอร่อยแล้วลูกค้าบอกไม่อร่อยเนี่ย เราเราต้องหาให้เจอว่ามันไม่อร่อยเพราะอะไรเนาะ
ครับผมโอเคครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ต้องตักพักน้ำมันไว้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะ
ให้สังเกตดูนะครับทุกคนจะไม่อมน้ำมันนะ
ไม่
หมักมาได้ดีมากๆ
ค่ะเนี่ยค่ะ ชิ้นอย่างนี้เลยไม่กินได้ไงสี่สิบบาทนี่เห็นไหม ให้กันอย่างนี้เลยนะคะถ้ามาแล้วบอกได้น้อยขอได้เยอะๆได้เลยนะคะ อ่าขออนุญาตพักน้ำมันตรงนี้ก่อนนะคะ อ่ะตัวนี้สุกแล้ว
แยกแยกกล่องนะหนูแยกถุงนะหนู แยกกล่องโทษที
ใส่กระเทียมไม่ใส่กระเทียมแจ้งได้เลยนะคะทานผักไม่ทานผักได้เลยกระเทียมครูภาพเจียวเองค่ะ ไม่ได้ซื้อจากตลาดที่แบบเขาเจียวไว้นะอันนี้เจียวแบบร้อนๆสดๆเลยเพราะว่าไม่งั้นไม่หอมค่ะ อ่า
ได้เลย
<laughs>
เห็นดุมดุมเชียว
ได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากเรียน add ไลน์มาที่นี่ค่ะ เนี่ย at มี at ด้านหน้า M ตัวเล็กสามสี่ห้านะคะ เบอร์โทรก็โทรมาได้แต่ว่าจะอาจจะไม่มีเวลารับ แต่ถ้าไลน์ตอบได้แน่นอน
อ่าถ้าไลน์นะครับ
นะคะ ใช่ตอบช้าตอบเร็วตอบแน่นอน
คือให้ลูกค้านะ add ไลน์มานะครับผมจะได้สะดวกในการแชทเนาะ
ใช่สอบถามอยากเข้ากลุ่มไปเรียนสูตรได้ไหมอะไรต่างๆติดต่อมานะคะครูภาพยินดีแล้วก็ยินดีแชร์แชร์อาชีพ บางคนอาจจะมีความกลัวเนาะขายไม่ดีขายไม่ได้ ครูภาพขายได้ทุกวัน ขายหมดทุกวันด้วยนะคะหมี่ไก่มะนาวเป็นเมนูเปิดใหม่มาสองสัปดาห์จริงๆเปิดมาก่อนหน้านั้นหนึ่งเดือนแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเอากลับไปแก้ไขพัฒนา จนวันนี้กลับมาตอบโจทย์ลูกค้าแล้ว
ครับผม เปิดมาได้สองอาทิตย์นะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ปังมากๆนะครับใครที่สนใจนะ
ใช่ค่ะ อ่าอยากเอาไปเป็นอาชีพ
อยากเรียนรู้แล้วก็ติดต่อมาทาง ไลน์นะ
ไม่มีค่าเรียนใดๆทั้งสิ้นค่ะ
add มาเลยนะครับไม่มีค่าเรียนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มาคุยกับมาปรึกษากับครูภาพได้นะครับผมวันนี้ผมต้องขอบคุณครูภาพมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปชิมที่หลังร้านนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผม
ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ อ่ะ
มาครับทุกคน หมี่ไก่มะนาวนะครับผมจะชิมเป็นตัวไก่ ทอดให้ดูนะครับตัว signature ของทางร้านก็จะเป็นไก่นึ่งนะครับแต่ว่าผม ชอบตัวไก่ทอดนะเพราะว่าผมจะเน้นถ่ายไก่ทอดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะเป็นน้ำจิ้มตัวเดียวกันกับ ไก่ยอครูภาพเลยนะครับทุกคนนี่ตัวนี้อร่อยมากนะเดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะครับ
บ้านๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะเรียวๆเลยนะ
นี่โอ้โห น่ากินมากนะครับ
โอ้โห
มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเราราดน้ำจิ้มลงไปเลยนะครับแบบนี้นะ ให้ดูเส้นก่อนครับ นี่
แต่เส้นคือไม่แห้งไม่ติดกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
ไก่ทอด อืม เส้นนี้จะ มี น้ำซอสน้ำหมักที่เขาคลุกเข้ามาหอมๆนะครับมาบวกกับไก่ทอดที่หมักมาของทางร้าน เข้ากันมากแล้วก็น้ำจิ้ม มะน้ำจิ้มมะนาว นะครับแซ่บมากนะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่า แบบนี้เป็นไอเดียที่แปลกใหม่ยังไม่มีใครทำนะอร่อยจริงๆครับ อืม
อืม
อืม อืม สุดยอด อืม ใครที่มาเที่ยวนะ ตลาดมีนบุรีเขตมีนบุรีนะครับผมกรุงเทพมหานครก็มาอุดหนุนได้นะครับเวลา สี่โมงถึงสามทุ่มนะครับสุดยอดนะครับไก่ยอครูภาพหรือว่าใครที่ สนใจ สูตร นะครับทางร้านไม่ขายแฟรนไชส์นะก็เข้าไปใน ไลน์นะฮะ ทักเข้าไปใน ไลน์ของครูภาพได้เลยนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับผมตลอดที่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อืม